วันนี้เราจะมาทำคลิปแข่งกินมาม่าเผ็ดกันครับผม
คือแข็งเหรอ
แข่ง กินไข่ดาวก่อนแล้ว เนี่ยไข่ดาวยังเผ็ดเลยอ่ะเผ็ด
โอ้ย โอ้ย
เหี้ยเลย
สวัสดีทุกคนครับผมขิงจาก freetime โอเคด้วยครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับสี่คนเหมือนเดิมมีผมพี่พลอยพี่เป้กิฟต์นะฮะสี่คนวันนี้น้องฟิวไม่มานะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปแข่งกินมาม่าเผ็ดกันครับผมกติกาของเราในวันนี้นะครับมีมาม่าสองถ้วยเห็นไหมอ่าสองถ้วยตรงนั้นนะอ่าผมกับกิฟต์เนี่ยเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดแล้วพี่พลอยกับพี่เป้เขาเป็นคนกินเผ็ดนะครับแต่ว่าผมกับกิฟต์จะเป่ายิงฉุบกันห้าเป้าใครชนะได้อยู่กับพี่พลอยใครแพ้ได้อยู่กับพี่เป้นะครับโอเคไปเดี๋ยวผมไปเป่ายิงฉุบกับกิฟต์ก่อนโอเคมาเราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะครับเป้าแรกมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอ้
ไอ้กี้ไม่ออกแต่กันไกลกับ
ย
เออ
กระดาษอ่ะ
ไม่
ไม่เป็นไร
ทุกคนครับทริคเป่ายิงฉุบง่ายๆนะเมื่อกี้ตอนที่ test รอบแรกนะครับตอนที่ชุบฉูชุบรอบแรกเลยอะกิฟออกกระดาษแต่ว่ามันเสมอกันแล้วทีนี้ก็เลยเอาใหม่ใช่ไหมแล้วตาต่อไปอะกิฟมันออกค้อนแต่ว่า pattern ของกิฟคือกระดาษค้อนกรรไกรผมก็เลยชนะห้าเป้าครับ
ใช่
ไปเริ่ม
คลิปที่แล้วกูว่าถูกว่า
มาเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจะกินอย่างเดียวเลย
เตรียมไว้ก่อนไง
มา มามาโอเคครับทุกคนไปเราจะเริ่มกินเลยครับหนึ่งสองสามเริ่ม
คือแข็งเหรอ
แข่ง กินไข่ดาวก่อนแล้ว เนี่ยไข่ดาวยังเผ็ดเลยอ่ะ
ยังไม่ได้กินสักคำเลย
อืม
โอ๊ยติดคอ
ไอ้เป้ว่ากินนะเว้ยสำลัก
มากระดาษ อืมเขาไม่ใจ
ปิดก่อน
เผ็ด
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ยังไม่รู้สึกเลย
บอกก่อนนะ เออพูดไม่รู้เรื่องนะ
เผ็ดบางทีคนกินเผ็ดแล้วเผ็ดหูดับก็มี
อืม
อันเนี้ย มาม่าเผ็ดคูณสองสองห่อนะครับแล้วเรา
แล้วรวมกันอีกเออเผ็ดไปอีกอ่ะคุณ
เอาซอสอะ คลุกใส่กันเลยอะมันก็เลยเผ็ดกว่าเดิม อุ้ยเผ็ด
โอ้ยเผ็ดอ่ะ
อยากอมน้ำแข็งอะไม่ไหวว่ะ
เหมือนเขากินอยู่คนเดียวตรงนี้
เผ็ดอะ
จะร้องไห้แล้วอ่ะ
เพิ่งเริ่มมา ดูของกูจะหมดแล้ว
อืม
กินเยอะร้องไห้
ก็พูด
จริงๆแค่นี้ก็ทรมานแล้วนะ
เสือจะข้างเดียว กินไข่ดาวกับมาม่าไม่ก็กินคู่กับไส้กรอก
อย่าหยุดกินด้วย ไม่งั้นมันจะเผ็ด
หยุดไปตั้งแต่คำแรกอะจะชนะแล้วอีกสองคำหมด ผมกินไปคำเดียวไม่ไหว
ขนาดมีแอร์นะไอ้เหี้ย
กติกาคือต้องหมดก่อนเหรอ
อืม
ใช่
ต้องกินกับนมไม่ถึงจะหายเลย
เออเดี๋ยวไปเอานมก่อน
เฮ้ย
<laughs>
จะพุ่งไอ้เหี้ย
โอ้มันติดคอว่ะ
เจ็บคอนี่โควิดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่แต่คำสุดท้ายขิงจะช่วยพี่พลอย อย่างนั้นก็มีประโยชน์ช่วยทั้งสองคำนะ
ความใหญ่ก็ได้อยู่นะ
<laughs> ช่วยทั้งสองคำเลยนะ
กูน้ำตาจะไหลเลยอ่ะมึง
ช่วยทั้งสองคำเลยนะ
เหี้ยเลย
สามเส้นสุดท้าย หมด
อันนี้ห้าร้อยเส้น
เดี๋ยวรอหายดีก่อนจะมาแก้มือ
มึงจะเอาอีกเหรอ
รอบหน้าสองห่อพริกครึ่งขวดเปล่า
โอ้ แข่งกันไปสองคนเลย มึงเหลือสองคนที่ตายแล้วเนี่ย
มันนิ่ม
มาติดคอว่ะ
ใช่ นี่มึงกินวุ้นเส้นนะ หนักมากมึงห้ามไปกินนะ มึงอ้วกเลยถ้าสมมติมันคาเหล็กปุ๊บแล้วอีกอันนึงสมมติมันคาเหล็กข้างหน้าแล้วอีกอันนึงมันอยู่ในคอ
อืม
คือมึงกลืนไม่ได้มึงต้องดึงออกมาเลย มันก็จะลาก กูไงไปกินชาบูถ้าปวดฟันมากๆแล้วกินเห็ดเข็มนะโอ้โห ล้างแต่ยังขี้กระตือไอ้เหี้ยขำคุย
ที่กระตือคืออะไร
ขี้กระตือ
พยาธิ
ทำไมยิ่งอมน้ำแข็งยิ่งเผ็ดวะ
อยากกินอันนั้นอะ ไม่ดูหรอกหนมปี๊บทำไมอะฝาขาว เซเว่นเข้าได้นะคะ
แล้วบอกเขาไม่ได้จ่าย
พี่หนูจะบอกนะว่าหนูกินทุกวัน จริง
หา
อร่อยจริง
อีปุกสามเก้าอ่ะพี่รู้ไว้เลยใครเป็นเจ้าของสปอนเซอร์ต้องเข้า
หาสปอนเซอร์
โหพี่จริงๆต้องเป็นนะกิโลละห้าปุกอ่ะตามจริงซื้อปีก็ได้แต่หนูไม่ซื้อหนูอยากอุดหนุนพี่ คนเข้า
จริงๆนะครับ
รู้แสบปากครับ
คลิปเนี่ย พี่เป้อะน่าจะแพ้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยเพราะพี่เป้เพิ่งดัดฟันมาแล้วมันกินเส้นยากครับ
อ่านโลมให้ ถ้าไม่เข้าคลิปนี้กูไม่เกลือขนม
ขวดน้ำเข้าได้นะครับ
น่าจะตั้งกฎอย่างนี้เนาะใครกินน้ำก่อนคนนั้นแพ้
ถ้าขิงแพ้
เฮียทีมกูก็แพ้ดิสัตว์
ขิงแพ้ละ
เดี๋ยวมึงโดนตบเอามันกินหมดจนได้อ่ะ
ไม่เอา
กูไม่เห็นนะเนี่ย
เรากินสองคนถึงกินสองคำ
บูลลี่บูลลี่บูลลี่คนไม่กินเผ็ด
<laughs> รอพี่หายก่อนทำกุ้งถังกินกันแล้วก็แบบ
เอาดิ
อันนี้
กูทำเป็น
อืม
กุ้งถังอ่ะกูทำอร่อยด้วย
ออกตามกันซื้อ
ใครอยากดูพี่พลอยทำกุ้งถังครับเม้นมาพี่พลอยทำคนเดียวแล้วพวกเรารอกินนะครับ
อืม
ไอ้หน้าจิ้ม
นี่ทุกคนครับ ทุกคนดูนะ อ่ะ
อยากกินอ่ะอืม
เนี่ย
อร่อยมากเออไปเอาถ้วยเล็กมาใช้
ตรงเนี้ย เป็นที่ที่เราถ่ายใช่ไหมปกติเราจะมีไฟสตูดิโอใช่ไหมคนดู ดูไฟ ดูไฟ โอ้ไม่รู้จะเอามาตั้งไว้เพื่ออะไรนะ โอเคครับทุกคนครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ ถ้าคลิปหน้ากินเผ็ดเนี่ยผมผมจะไม่เล่นละ ทรมาน
อร่อยดี
<laughs> ไม่เล่นละคลิปหน้า
อร่อยดี
โอเคถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับหรือว่าอยากให้เล่นอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยว
ยืดของจริงอ่ะ
แอดมินจะเข้าไปอ่านนะครับแอดมินก็คือพวกเรานี่แหละอืมเดี๋ยวเข้าไปอ่านไว้เจอกันใหม่ในวันที่พวกเราว่างครับถ้าพวกเรา
ว่าง ไม่ว่าง
ไม่ว่างเราก็จะไม่ทำคลิปให้ดูเพราะว่าถ้าไม่ว่างก็มันก็ทำคลิปไม่ได้ไงนะเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปนี้โคตรหมด energy อ่ะโคตรทรมานเลย